ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ ในวันนี้นะคลิปนี้นะจะมาดูการฟื้นฟูแบตเตอรี่กันต่อนะครับผมเดิมทีนะผมจะฟื้นฟูแบตเตอรี่อยู่ 2 ลูกนี้ นี่ N100 กับ NS 110นะพอดีมีแบตเตอรี่เข้ามาอีกนะ2ลูกนะตอนนี้ก็ ทำการฟื้นฟูไปพร้อมๆกันนะใน EP นี้เลยนะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่แต่ละลูกเป็นยังไงนะแล้วก็มีที่มาที่ไปเป็นไงนะ แบต N100 นะก็คือลูกซ้ายมือสุด เป็นแบตเตอรี่ที่ผมทำการฟื้นฟูนะจากสภาพที่น้ำแห้งมานะแล้วก็ลูกนี้ ไฟอ่อนนะไฟเขียวจุกเหลืองนะ ก็ ทำอยู่ประมาณ 3-4 EP แล้วนะแล้วก็ วันนี้ก็จะมาตรวจเช็คหลังจากที่ทำไปประมาณ 2-3 วันนะแต่ว่าไม่ได้ทำติดต่อกันนะ แล้วก็ลูกนี้ GS EX 150 เป็นแบตเตอรี่ที่ผมคัดมานะ ไม่ใช่สิเขาเอามาให้นะก็คือ มีคนส่งแบตมือสองให้ผมประจำนะ มีคนส่งแบตให้ผมประจำนะก็มีอยู่2เจ้านะ ก็ตัวนี้ก็น้ำจืดมา ก็คือไฟอ่อนกรดจืดฮะ ทั้ง6ช่องนะส่วน ESB ฝาแดงตัวนี้ เป็นแบต turn นะยังไม่ได้ดูนะว่า สภาพเป็นไงแล้วก็ค่าไฟเหลือเท่าไหร่นะแต่ผมดูแล้วมันน่าจะทำได้นะดูจาก <coughs> ข้อมูลที่ลูกค้าให้มาก็คือแบตไม่ถึง1ปี แต่ว่าไฟหมดนะลูกค้าก็พยายามชาร์จแล้ว ชาร์จไม่ขึ้นนะชาร์จไม่ได้ไม่เก็บไฟนะข้อมูลมาแค่นี้นะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแบตเตอรี่ที่ลูกค้า turn มานะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู N100 ลูกนี้กันก่อนนะ ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องชาร์จทำงานนะเพราะว่า จะมาเช็คจะมาตรวจสอบดูว่าหลังจากที่ทำการฟื้นฟูไป นะระยะหนึ่งนะ ก็คือทิ้งช่วงห่างไปประมาณ2วันนะแล้วก็มาทำนะงานมันเยอะก็เลยไม่ได้ทำติดๆกัน มาดูว่าความเปลี่ยนแปลงของแบตเตอรี่ที่เราทำฟื้นฟูเป็นยังไงนะค่า CCA ค่าน้ำกรดเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราวัดค่าความถ่วงของน้ำกรดก่อน แบตมันหลายลูกก็ พยายามนะค่อยๆทำนะว่างก็ทำ นะ ค่ากรดก็ ยังไม่ถึงครึ่งนะ ลูกนี้ถ้าจำกันได้นะมันจะมีอยู่3ช่องที่ค่ากรดยังตามหลังกันอยู่นะก็คือนี่น่าจะเป็น3ช่องนี้ที่ค่ากรดยังอ่อนอยู่นะยังตามกันอยู่นะ นี่ก็เกือบติดเหลืองเหมือนกันนะ นี่ เกือบติดเหลือง นี่นะ สังเกตตอนทำอันนั้นผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะสังเกตตอนทำก็คือช่องที่น้ำกรดมันอ่อนเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาน้อยกว่าช่องที่น้ำกรดเข้มปกตินะน่าจะเป็น2ช่องนี้ที่ค่ากรด อ่อนอยู่นะแต่ว่าก็เริ่มตามกันทันนะเริ่มไล่กันทันนะต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะอาจจะต้องมีเวลาอีกประมาณสัก เกือบอาทิตย์ที่จะทำให้แบตลูกนี้กลับมาค่ากรด ได้เท่ากันทุกช่องนะอันนี้เป็นข้อ สังเกตแล้วก็ข้อสันนิษฐานของผมที่ผมทำแบตมาก็คือแบตที่มันมีอาการน้ำแห้งมาหมดเลยนะแล้วก็เราเติมน้ำกันนะเพื่อที่จะชาร์จแล้วก็ทำการ วัดค่านะแล้วก็เทสไปพร้อมๆกันนะเอ๊ะเครื่องวัด CCA ไปไหนเดี๋ยวดูก่อน ลืมหยิบมาด้วยนะเครื่องวัด CCA วัดดูก่อนว่าตอนนี้ ค่าของแบตเตอรี่เป็นยังไง ค่าโวลต์อยู่ 12.47 นะค่า CCA ขึ้นมาอยู่ที่ 408 ค่าโอห์มลงไปอยู่ที่ 6.85 นะอันนี้ก็ผมคิดว่ายังทำได้อีกนะ ยังถือว่าทำได้อีกจากแบตเตอรี่ที่ไฟหมดน้ำแห้งมา วัดอะไรไม่ได้เลยนะแล้วก็ตอนนี้ก็ปลุกขึ้นมาประมาณ400กว่านะเดี๋ยวเรามาดูลูกนี้ NS 110นะเหมือนเดิม ทำเหมือนกันทุกลูกก็คือวัดค่า ความถ่วงจำเพาะ นะของน้ำกรด วิธีการทำแบตก็จะมีความ คล้ายคลึงกันนะแต่ว่าอาการของแบตแต่ละลูกมันไม่เหมือนกันจะต้องทำการ ฟื้นฟูด้วยเทคนิคที่แตกต่างกันไปนะแล้วแต่ว่า จะเป็นอาการไหนนะ ค่อนข้างสวยลูกนี้มี ติดจองเรียบร้อยนะค่ากรดเกือบแตะเหลืองนะ ลูกนี้ทำการปรับกรดไปหนึ่งรอบก็คือดูด น้ำกรดออกนะ ด้วยไซลิงบอลนะเบอร์3ช่องละ2ลูกนะดูด2ครั้ง นะแล้วก็เติมน้ำกลั่นชาร์จอีก1รอบ1วันเมื่อวานนะ ค่าน้ำกรดก็ประมาณเกือบครึ่งนะ ประมาณครึ่งหนึ่งแบตตัวนี้ผมจะตั้งไว้สักครึ่งหนึ่งก็คือค่าความถ่วงเฉพาะสักครึ่งหนึ่งครึ่งประหลอด นะกำลังดีเพราะว่าลูกนี้จะส่งไปให้พระอาจารย์ที่ชัยภูมิเอาไปใช้งาน ระบบโซลาร์เซลล์แสงสว่างนะก็จะปรับน้ำกรดให้จืดกว่าปกตินิดนึงนะนิดนึงนิดนึงจริงๆนะไม่ได้ว่าปรับจืดแบบจืดสนิทเลยนะ ผมจะปรับให้ไม่เข้มมากนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูค่า CCA กันนะ CCA ของลูกนี้จะเป็นเท่าไหร่ หลังจากที่เราทำการปรับกรด แล้วก็ชาร์จนะเพราะว่าสังเกตมันมีคราบซัลเฟต ค่อนข้างเยอะอยู่คราบสีขาวเยอะมาก ในตัวแผ่นธาตุนะตอนที่เราทำค่า CCA 310 ค่าโวลต์ 12.46 ค่าโอห์มอยู่ที่ 9.01 ค่าโอห์มเนี่ยไม่ค่อยลงเลย CCA ก็ไม่ขยับนะผมมองว่าตัวเนี้ย อาจจะขึ้นไม่มากนะถ้าให้เดานะมันไม่เหมือนลูกร้อยลูกร้อยตอนมาเนี่ยคือมันไม่มีอะไรเลยนะวัดอะไรไม่ได้ตอนนี้คือ CCA ไป400กว่านะแต่ลูกเนี้ย ผมคิดว่าเดี๋ยวชาร์จนวดอีกสักวันหนึ่งก็น่าจะพอละเพราะว่ามัน น่าจะไปประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิด เอาไปใช้โซลาร์เซลล์ผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวจะลองดูอีกทีนะเผื่อจะเอาลูกนี้ไป ใช้แทนเพราะว่าลูกนี้เพิ่งเข้าเมื่อวาน ก็ขายแบตมือสองไปอีก2ลูกนะลูกค้ามานะซื้อหน้าร้านลูกค้าเก่าด้วยนะ เดี๋ยวลูกนี้วัดดูก่อนนะ เพราะว่า เพิ่งเอาเข้ามา คีบชาร์จไปรอบนึงแต่ว่าไม่ได้เช็คอะไรนะ 12.90 โวลต์นะ304 CCA ค่าโอห์ม 9.20 นะค่าโอห์มสูงนะ ผม ทำการเติมน้ำกลั่นชาร์จนะเติมน้ำกลั่นแล้วก็ชาร์จด้วยเครื่อง มอนฟาร่าปกตินะชาร์จอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วก็เลิกทำนะ เพราะว่าดูแค่ปฏิกิริยานะว่ามันครบทุกช่องแล้วก็ หยุดทำนะเดี๋ยววันนี้เรามาทำต่อนะ เดี๋ยวลองดูว่าความถ่วงจำเพาะของน้ำกรดเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงนะ ไม่ถึงครึ่งนะ ไม่ถึงครึ่ง แต่ตอนแรกเนี่ยคือเขาบอกว่ามันจืดนะเพราะตอนที่ผมคัดมาก็จืด จืดจริงๆแหละจืดทุกช่องนะอันนี้ไม่พ้นแดงนะ อาจจะต้อง ชาร์จเพิ่มหน่อยนะอันนี้ก็ประมาณไม่พ้นแดงนะ นิดเดียว นี่ ใกล้เคียงกันนะ ประมาณนี้ โอเคประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวดูลูกนี้ ลูกนี้เป็นแบต turn นะ ตอนแรกก็ไม่ได้ดูนะว่า มันมีอาการอะไรแต่ก็ถามลูกค้าเป็นข้อมูลมานะว่าลูกค้าใส่รถอะไรมานะดูจากสภาพก็คือมันมีคราบเปรอะ ค่อนข้างเยอะนะลูกค้าใส่กับรถอีแตนนะ แล้วก็ไม่ได้ชาร์จเป็นเวลานานนะลูกค้าไม่ได้ใช้รถด้วยนะแต่พอจะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวช่วงนี้ก็จะมีการเกี่ยวข้าวกันเนาะก็จะเอารถอีแตนมาวิ่งข้าววิ่งส่งของอะไรกันตามวิถีชีวิตของ ชาวบ้านนะแล้วก็ แบตลูกค้าบอกว่ามันไม่ถึง1ปีนะมันประมาณ 6-8 เดือนนี่แหละเพราะว่าลูกค้าเขาซื้อมาเองนะ ก็เลยได้ข้อมูลมาแค่นี้นะ ไม่มี เขาเรียกว่าไงไม่มีการไปทำอะไรแปลกประหลาดพิสดารอะลูกค้าก็คือใช้ตามปกติแหละบางทีก็หิ้วไปใส่รถนะลูกค้ามีรถหลายคันเนาะ หิ้วไปใส่รถกระบะนะก็คือรถอีแตนไม่ได้ใช้ก็หิ้วแบตไปใส่รถกระบะนะเดี๋ยวลูกนี้ลองวัดดูก่อนว่าไฟเนี่ยมันเหลือประมาณเท่าไหร่นะ แต่ดูจากสภาพนี่คือผมคิดว่าจะลองทำดูนะเคยทำอยู่ นะอ้าวไม่ติด มีเสียงตีดหนึ่งนะไม่ติดนะ ไม่ติดไฟไม่มี เดี๋ยววัดกดดูว่าเป็นยังไง อ้าวน้ำแห้งด้วยโอ้โหน้ำแห้งอีก เรียบร้อย อันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะ มี แต่มันวัดไม่ได้เพราะว่ามันดูดได้นิดเดียวสรุปน้ำแห้งเกือบหมด โอ้โห เหลืองลอย เหลืองลอยอย่างนี้ถ้าเกิดว่า เหลืองลอยแต่ไฟไม่มี โอกาส เนี่ย50-50แล้ว เพราะปกติแบตหมดไฟเนี่ยน้ำต้องจืดถูกไหมเนี่ยนะยังพอวัดได้อยู่เนี่ย เห็นไหมแต่เนี่ยเห็นไหมเหลือง ผมให้ท่านเดาเลยว่ามันจะรอดหรือไม่รอดผมมองไว้ละ50-50แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะไม่แน่เสมอไปแต่ความเป็นไปได้คือมัน50-50แล้ว นะอยากลองทำนะอยากรู้เห็นแผ่นมันยังแบบประมาณการว่าสัก 70% เนี่ยได้อยู่นะ ลองดูเดี๋ยวผมเติมน้ำกันไว้สักชั่วโมง2ชั่วโมงเราก็ชาร์จนะเดี๋ยวดูว่าลูกนี้มันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะวัดไฟไม่ได้แต่น้ำกรดบางช่องก็อย่างที่บอกก็คือช่องไหนที่มันมีแล้วดูดขึ้นเนี่ย มันไม่จืดถ้ามันจืดอะทำได้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่จืดเนี่ย ถ้าในทาง เรียกว่าไง เราเอาไวอะเราจะไม่มองเลยนะถ้าเกิดว่าน้ำไม่จืดไฟหมดน้ำไม่จืดเนี่ย เขี่ยทิ้งได้เลยนะแต่ผมอยากเอาคอนเทนต์มันนะไม่ได้ไงก็ขายซากอยู่แล้วนะไม่ได้หวังอะไรนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ